มากินข้าวเที่ยงกันจ้าพี่น้อง เที่ยงแล้วหิวข้าวแล้วมื้อนี้เราขุดมันกันเนาะจ้าเที่ยงแล้วก็สิพากันกินข้าวซะก่อน กับข้าวหลายหลายพี่น้องก็มีเทิงตำบักหุ่งมีเทิงอั่นส้มบักค้อมีเทิงปลาทอด มีเทิงส้มปลาเนาะพี่น้องมาเด้อกินข้าวก่อนสิกินข้าวเราก็สิไปตำบักหุ่งกันซะก่อนอ้ายกับน้องเพิ่นก็ช่วยกันตำผู้หนึ่งเพิ่นก็ไปย่างเลาะหาเก็บผักเนาะพี่น้องเนาะนี่พี่อ้ายเพิ่นก็สิเป็นผู้ตำเพราะว่าพี่อ้ายเพิ่นตำบักหุ่งแซ่บพี่อ้ายหรือว่าแปลอีกอย่างหนึ่งก็คือพี่เขยหั้นนะพี่น้อง น้องสาวเพิ่นก็ฝานบักหุ่งยำบักหุ่งท่าตำเราสิตำกันสองครกเนาะจ้ะเพราะว่าคนหลายเนาะจ้ะเนาะบ้านนี้บ้านใหญ่เฮ็ดอิหยังก็ต้องเฮ็ดหลายหลายกินหลายหลายจั่งสิอิ่มผู้ย่างหาผักก็ย่างหาผักท่าไปซะก่อนก็สิมีผักบุ้งกับอั่นไอ้ผักใบมะระขี้นกจ้ะระหว่างที่ท่าเส้นบักหุ่งกับน้องสาวเพิ่นก็สิพากันกินขนมท่าผู้หนึ่งก็พ่อปู่เพิ่นก็สิกินบักค้อท่าส้มบักค้อเนาะจ้ะพี่น้องเนาะนั่งเว้านั่งหัวกันไปซะก่อนแหล้วอากาศมันร้อนตอนเที่ยงแดดจ้าจั่งซี้เนาะพี่น้องเบิ่งติขนาดนั่งอยู่ใต้ร่มจานแท้แท้แดดยังส่องเข้ามาได้เลยเนาะจ้ะพี่น้องร้อนคักร้อนแน่เที่ยงแนวนี้เราก็ต้องมีตำบักหุ่งต้องกินตำบักหุ่งกันเนาะจ้ะสำหรับชาวไร่แล้วก็สำหรับชีวิตคนชนบทคนอีสานนี่ตำบักหุ่งช่วงเที่ยงนี่สิเป็นอาหารหลักและอาหารโปรดแก้เมื่อยได้อย่างดีถึงสิมีกับข้าวหลายปานใดจั่งใดก็ต้องมีตำบักหุ่งคันพี่น้องหลายหรือว่าครอบครัวใหญ่จั่งซี้ก็ต้องตำเทื่อหนึ่งก็ต้องตำเทื่อละสองครกใหญ่ใหญ่จั่งสิพอกันกินเนาะพี่น้องเนาะตำครกเดียวบ่พอกันกินแท้แท้ก็ผู้ตำก็ตำผู้ฝานก็ฝานผู้นั่งพักท่าก็นั่งพักท่าเดี๋ยวเราตำบักหุ่งแล้วเราก็สิได้อั่นไปกินข้าวเที่ยงกันกินข้าวเที่ยงแล้วก็สิได้พักผ่อนกันเนาะพี่น้องเนาะตอนนี้ก็ช่วยกันปรุงช่วยกันตำไปซะก่อนตำแล้วปรุงแล้วเดี๋ยวก็สิได้ไปกินข้าวกันเนาะจ้ะอั่นพ่อใหญ่นุนี่เพิ่นสิเป็นแผนกตำบักหุ่งแต่ใดแล้วไปแปลงใดหรือว่าเฮ็ดงานหม้องใดเที่ยงมาเพิ่นก็สิได้เป็นผู้ตำบักหุ่งเพราะว่าอั่นเพิ่นตำบักหุ่งแซ่บหรือว่าผู้อื่นญ้องให้เพิ่นตำก็บ่จักเนาะพี่น้องเนาะก็สิเป็นตำบักหุ่งอีสานตำบักหุ่งอั่นปลาร้าเรานี่ล่ะจ้ะพี่น้องตำตำยั่วยั่วให้เข้ากันก็สิได้กินข้าวแล้วบัดตาทีนี้มาเด้อจ้าพี่น้องมากินข้าวนำกันข้าวเที่ยงแดดร้อนร้อนจั่งซี้เซาห่มกินข้าวกับตำบักหุ่งโอ้ยเข้ากันแรงแซ่บคักแซ่บแหน่ส้มบักค้อก็มีเนาะพี่น้องนั่นบักค้อก็วางอยู่กลางวงเลยจักสิกินอิหยังจักสิกินตำบักหุ่งหรือว่าสิกินส้มบักค้อเนาะอันนั้นสงสัยน้องสาวเพิ่นสิว่าบ่ทันนัวบ่ทันเค็มละมั้งพี่อ้ายเพิ่นป้อนขวดน้ำปลาให้เลย เที่ยงมาพี่น้องเราก็สิมาล้อมวงกินข้าวกันแนวนี้ล่ะจ้ะ เพราะว่าเราอยู่กันแบบชนบท อยู่แบบพึ่งพาอาศัยกันคือเก่า เที่ยงมานี่มาเราก็มากินข้าวนำกัน สำหรับยุคนี้ยุคโควิดเนาะจ้ะ แต่ว่าบ้านเราบ่ทันมีผู้ใดเป็นโควิด แล้วก็บ่มีผู้ใดเข้าผู้ใดออก รับรองหายห่วงปลอดภัยเนาะจ้ะเนาะ เพราะว่าที่อยู่นี่บ่ได้ออกไปไสเนาะจ้ะ ช่วงนี้อยู่แต่บ้านเนาะจ้ะ ย้านโควิดคือกัน กินข้าวแล้วเราก็สิมาเก็บมันขุดมันกันต่อ มื้อนี้เรา อั่น ขุดมัน มันแปลงนี้ก็ประมาณสิบไร่เนาะพี่น้องเนาะ ก็ช่วยกันขุด ถ้าบ่ช่วยกันขุดก็บ่แล้ว ใช้รถไถไถเอาจ้ะ เก็บโยนกองไว้ โยนกองไว้กองใหญ่ใหญ่ บัดยามนั้นเราก็สิผู้สับก็สับ เพิ่นเมื่อยซั้นแหล้ว นั่งเบิ่ง อั่น ผัวเพิ่น อั่น โยนหัวมัน เดี๋ยวจักหน่อยหนึ่งเดี๋ยวเพิ่นก็ไปช่วยกันสับช่วยกันเก็บคือเก่านั่นล่ะจ้า หัวมันหัวใหญ่ขนาดเลยเนาะพี่น้องเนาะ เห็นบ่นี่ อันนี้เป็นมัน อั่น พี เค เอ็ม ศูนย์หนึ่งเนาะจ้ะเนาะ สับไปสับไปจ้า นี่ล่ะจ้าคือชีวิตของคนชนบท เช้ามาก็เข้าเฮ็ดเวียกเฮ็ดงาน กินข้าวกินปลา เที่ยงมาก็กินข้าวกินปลา ตำบักหุ่งกินกัน อันนี้คือวิถีของคนชนบทเนาะจ้ะเนาะ ไว้มื้อหน้าฟ้าใหม่มาพ้อกันใหม่เด้อจ้ะพี่น้อง เดี๋ยวแม่เจี๊ยบสิพาพี่น้องไปเที่ยวไสหรือไปเบิ่งวิถีแบบใด เดี๋ยวมาเจอกันใหม่เด้อจ้ะเนาะ ขอบคุณจ้า